เปลี่ยนเวลาใหม่แล้วจ้า พบกับเวลาใหม่คมชัดลึกบันเทิงไลฟ์ทันทุกข่าวเมาเรื่องแซ่บๆคุยแคะประเด็นร้อนกอดใครและล้วงลึกคนบันเทิงแบบ exclusive ที่ใครจะมาพูดคุยกับเราสดๆ กับสองพิธีกรคู่หูปูทัศนียา และฟีรัชนนท์พบกันได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาดีดีบ่าย 2ถึงบ่าย2โมงครึ่งเริ่มวันจันทร์ที่ 17 พฤษภาคมนี้เป็นต้นไป แล้วคุณจะไม่ตกข่าวบันเทิงแน่นอนค่ะ
เมฆวินัยไกรบุตร ตุ่มน้ำพองกำเริบ หาเงินรักษาตัว บีน้ำทิพย์สุดเซ็ง ฉีดซิโนแวคก็ผิด วิจารณ์หนักกวนวันทอง ตั้งวงถาม ฉีดวัคซีนไหนดี ระอุ ชาวเน็ตจับผิด ชมพู่อารยา รีวิวฉีดวัคซีน ดราม่าเดือด อั้มพัชราภา ฉีดวัคซีน ลามการเมือง ปิดท้ายสองศิลปินสาว ลุลาแพรว ให้กำลังใจโควิด -19 ติดตามทั้งหมดได้ในคมชัดลึกบันเทิงไลฟ์วันนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับคมชัดลึกบันเทิงไลฟ์นะคะ กับเราสองคนกันเป็นประจำนะคะเวลาดีๆบ่าย2 โมงค่ะคุณทัศนียาแล้วก็ฝีรัศนนท์นั่นเองค่ะ
ใช่เลยครับเราเปลี่ยนเวลานะครับตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะฮะนี่แล้วก็มาพูดคุยกันเรื่องราวของความบันเทิงแซ่บๆที่ยังคงจัดอันดับนะฮะมาให้คุณผู้ชมได้ทราบกันทั้ง5อันดับเลย
ค่ะ เออ อ๋อ จ้า ใช่
ต้องบอกว่าตั้งแต่ตัว teaser ที่เห็นไปนี่มีแต่เรื่องราวที่ร้อนระอุอยู่ในโลกออนไลน์อย่างโลกโซเชียลโดยเฉพาะ Twitter
อ๋อมีอะไรกัน
ที่มีทัพดาราศิลปินต่างๆนี่คุณผู้ชมโอ้โห แห่โดนดราม่าเกี่ยวกับเรื่องของการฉีดวัคซีนโควิด -19 กันเต็มที่เลยอย่างใครบ้างนะคุณปูน
ก็ต้องบอกว่าตอนนี้
อืม
ประชาชนหลายคน
เออ
สงสัยว่าทำไมดาราถึงได้ฉีดวัคซีนก่อน
เออ
ทำไมประชาชนอย่างเราต้องรอลงทะเบียนแล้วก็ฉีดวัคซีน
จ้ะ
ถึงจะได้รับวัคซีนทำให้เกิดดราม่าเดือดขึ้น่มาแล้วก็มีดาราหลายท่านนะคะที่ออกมาบอกว่าเราฉีดวัคซีนแล้วก็หนึ่งในนั้นคือแก๊งวันทองด้วยแต่ว่าเรื่องราวรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะคะเรามาเริ่มกับเรื่องราวของคุณคนนี้ก่อนค่ะคุณขา
อืม ใช อืม อ่า ครับคนไหนเอ่ย
พี่เมฆวินัยไกรบุตร
ข่าวอันดับที่5ของเราวันนี้นี่
ค่ะ สำหรับพี่เมฆวินัยไกรบุตรนะคะตุ่มน้ำพองกำเริบหาเงินรักษาตัวค่ะคุณผู้ชมค่ะก็ต้องบอกว่าเป็นโรคที่พี่เมฆเนี่ยก็เผชิญมาได้หลายปีแล้วนะคะ
อ่า 3 ปีได้โดยประมาณ
ใช่ สำหรับตุ่มน้ำพองต้องบอกว่าอาการป่วยของตุ่มน้ำพองของพี่เมฆเนี่ย
อืม ฮะ
ก็ตอนนี้ หนักขึ้น
หนักขึ้นคือจำได้ว่าก่อนหน้านี้พี่เมฆได้เข้าไปรักษาตัวแล้วรักษาแล้วก็มีการอัปเดตอาการไปด้วยว่าเอ๊ะเหมือนกับจะดีขึ้นแล้วแล้วก็ไปอยู่ที่บ้านมีการออกกำลังกายแล้วก็เป็นกระบอกเสียงในการหันระดมทุนต่างๆด้วยแต่คือล่าสุดนี่คืออาการทรุดอีกแล้วเหรอฮะ
ใช่ ใช่ อืม ก็คือต้องบอกว่าอาการโรคตุ่มน้ำพองเนี่ยมันไม่ใช่การรักษา หายง่ายๆ
เออเออ
feel โรคเหมือนโรคสะเก็ดเงินนะคุณผู้ชมคะ
อ่า
ก็คือว่ามันต้องใช้ระยะเวลาถึงจะหายแล้วก็เกี่ยวกับอากาศ
อืม ครับ
เกี่ยวกับความเครียดเกี่ยวกับทุกอย่างเกี่ยวกับร่างกายของเราหมดเลย
อืม เหมือนกับคนเราเป็นภูมิแพ้ประมาณนี้
มากกว่านั้น้
มากกว่าโอ น่ากลัวนะ
มากกว่านั้นมากๆ
เออ
เพราะว่าที่ฉันเคยได้ไปพูดคุยกับพี่เมฆวินัยไกรบุตรด้วยแล้วก็เคยได้พูดคุยกับคนที่เป็นโรคสะเก็ดเงินแล้วก็เป็นโรคตุ่มน้ำพองทำให้ทราบว่า
อืมอืม ฮะ ครับ
อาการแบบนี้พอมันเป็นแล้วเนี่ยบางคนไม่ได้มีสาเหตุอะไรเป็นมาเลย
เออ
เหมือนภูมิคุ้มกันบกพร่องแล้วเป็นปุ๊บรักษาไม่หายนะคะ
เออ อืมรักษายากนะ
เป็นตลอดชีวิตส่วนมาก
มากมาก เออ โอ้ย
รักษาไม่หายอ่ะ
อ่ะ
งั้นเรามาเมาท์มอยเรื่องพี่เมฆวินัยไกรบุตรเลยก็คือล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมค่ะคือพี่เมฆเนี่ยออกมาไลฟ์ซึ่งตอนนี้เขาอยู่กระบี่
เออ ครับ อ่ะ
นะที่มาอยู่กระบี่เนื่องจากว่า กลับมาบ้านเพื่อจะมาไลฟ์ขายของ
ครับ
เนื่องจากว่าทำงานในวงการบันเทิงไม่ได้แล้วมือเท้าเนี่ย
เออ
มันเป็นสะเก็ด
เออเป็นตุ่มเออ
มันมีอาการเน่า มันเลยไม่สามารถทำงานในวงการบันเทิงได้คุณขา
ครับ
พี่เมฆก็ตัดพ้อกับตัวเองนะว่าแบบ
เออ
จะไปทำงานบันเทิงได้ยังไงอะ
อืม
โรคเราเป็นแบบนี้เสื้อผ้ามันก็ใส่ไม่ได้
ใครก็ไม่กล้าเนาะอ่ะจริงๆคือพูด เขาตัวเองอ่ะตัวเองก็ไม่กล้าที่จะแบบอ่ะไปหางานอ่ะนะเออ
เห็นใจแหละ ใช่ไปหาคน ก็ต้องบอกว่าตอนนี้นะคะก็อาการเนี่ยค่อนข้างจะหนักแต่ว่าพี่เมฆบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะ
อืม
เขาอะมันเป็นอาการปกติของเขาเองมีขึ้นมีลงอะไรประมาณนี้แล้วก็
เออ เออเออ
ตอนนี้ รายได้เพิ่มเติมที่มาทำเนี่ยก็คือ
ฮะ
ขายอาหารเสริมเพื่อเป็นค่ารักษาพยาบาลนะคะ
อืม อืม
ในไลฟ์เนี่ยก็มีเนื้อหาใจความว่าปัจจุบันเนี้ยตอนนี้โรคที่รักษาอยู่เนี่ยตุ่มน้ำพองมันระเบิดเป็นรอบที่5แล้ว
ครับ อืม เออ
ร่างกายเนี่ยก็แทบจะรับไม่ไหวแต่ยังโอเคอยู่นะ
อ่ะ
มีอาการคันทรมานมาก
อืม อืม
คือตอนก่อนหน้านี้มีการลดยาไปนะแต่สุดท้ายเนี่ยมันต้องกลับมากินต่อเพราะลดยาไปมันก็กำเริบไงมันไม่ได้ดีขึ้น
ครับ เออ อืม
คือเจ็บก็ต้องทน
อ่ะ
ผิวหนังเป็นแบบนี้คือมันเป็นสะเก็ดเลยนะ
เออนี่เลยนี่เลยอืม
เป็นสะเก็ดแต่ว่าเดี๋ยวมันก็หายแต่ทีเนี้ยมันก็มีเท้าด้วย
อืม ฮะ
มันมีเท้ามีมือ
โอ้คือเป็นทั้งตัวว่างั้นเถอะ
ใช่คือตอนเนี้ย แม้แต่จะวิ่งอ่ะยังทำไม่ได้เลย
ครับ โอ้ย
เพราะว่ามันคันไงเธอเวลาว่า
ถูกถูกเออ
วิ่งแล้วมันเจอเหงื่อ
อ่า
มันออกกำลังกายอย่างเงี้ยแต่ก่อนหน้านี้จำได้ไหมว่าที่พี่เมฆวินัยไกรบุตรเนี่ย
รักษาตัว
รักษาตัวแล้วก็ไปมีการวิ่งที่กระบี่
ออกมาวิ่งได้แล้วตอนนั้นคืออาการดีขึ้นไงตอนนั้นคืออาการดีขึ้นแต่คืออาการนี้คือกลับมาอีกแล้ว
ใช่กลับมาอีกแล้วนะคะก็พี่เมฆก็บอกว่าเนี่ยถ้าเกิดใครมีจิตศรัทธาจะช่วยเหลือคนที่เป็นตุ่มน้ำพองเนี่ยตอนนี้ตนเองเนี่ยได้ติดต่อกับคนหลายคนมากๆเลยที่เป็นก็อยากให้แบบ
อืม ฮะ ครับ
อยากจะแชร์เรื่องราวของตนเองเนี่ยเพื่อเป็นกรณีศึกษา
อืม ฮะ
หากใครได้เป็นเนี่ยนะมันจะเป็นยังไงอะไรยังไงบ้างเอาอย่างนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงพี่เมฆวินัยไกรบุตรอัปเดตอาการสักนิดนึงค่ะ
อืม ครับผม
เป็นตุ่มน้ำพองระเบิดเป็นรอบที่5นะครับ ก็ ติดเชื้อต้องไปโรงพยาบาลไปฉีดยาฆ่าเชื้อ ก็กลับมาก็ต้องรักษาตุ่มต่อนะครับ ตอนนี้ตุ่มก็ยังมีขึ้นครับเกิดเล็กๆๆๆนอนไม่ค่อยหลับหรอกครับเพราะมันคัน มันทรมานมากมันเป็นเม็ดเล็กๆแล้วมันดีด ตั้งแต่เม็ดใหญ่จนเม็ดเล็กตอนนี้คือถ้าพูดง่ายๆว่าคือมันก็เริ่ม drop ลงนะครับ กลับมาทานยา3-6 เม็ดเหมือนเดิมนะครับ6 เม็ดแล้วเดี๋ยวค่อยถอยลงเหมือนเดิมครับ อย่าตกใจครับไม่ต้องตกใจครับไม่ได้เป็นเรื่องปกติของผมเป็นเรื่องปกติของผมเป็นเชื้อของผมอยู่แล้วครับเป็นเรื่องปกติครับ ที่มันเป็นอย่างแบบนี้นะครับยังไงเราก็ต้องสู้ยังไงเราก็ต้องไปต่อยังไงเราก็ไม่ตายทำงานนี่คือของผมก็คือไลฟ์สด ขายของนะผมก็ถ่ายละครไม่ได้อยู่แล้วเพราะผมป่วย นะครับและอีกอย่างโควิดด้วย ยังไงก็ถ่ายละครไม่ได้อีเวนต์ก็ไม่มีนะครับ ก็เป็นอาชีพหลักของผมตอนนี้ก็คือขายแคลซี่คอลลาเจนและแคลซี่แคป
อื
อืม
มอ่ะ
อ่ะก็ต้องบอกว่าตุ่มน้ำพองนะคะก็คือเป็นเชื้อของ
ครับ
เหมือนภูมิร่างกายเรามาเพี้ยน
ภูมิร่างกายบกพร่องนั่นแหละเออ
แล้วก็มีศาสตร์ในการรักษาเนี่ยทั้งแผนโบราณแผนปัจจุบันมีคาถามียาสร้างภูมิสเตียรอยด์
ฮะ เออ อ่า
การกินเจผสมผสานกันแล้วก็อยากจะบอกว่า พี่เมฆวินัยไกรบุตรเนี่ยในระหว่างไลฟ์ก็มีลูกสาวมาให้กำลังใจนะคะก็อยากจะบอกเป็นภาพที่น่ารักมากๆเลยอีกหนึ่งกำลังใจของพี่เมฆเนาะนอกจากภรรยาก็คือลูกสาวนั่นเอง
ครับ อืม เออ อืม ใช่ก็เราเป็นกำลังใจเชื่อว่าคือประชาชนทุกคนแฟนคลับพี่เมฆโดยเฉพาะก็ติดตามว่าเมื่อไหร่พี่เมฆเนี่ยจะได้หายจากอาการนี้แล้วก็หรือว่าทุเลาขึ้นแล้วก็มีผลงานออกมาให้ได้เห็นกันอีกก็เป็นกำลังใจส่งกันไปคนไหนนะฮะที่เป็นแฟนคลับก็ส่งกำลังใจไปให้พี่เมฆกันได้นะฮะ
แล้วก็ ใช่ค่ะ เออ ใช่ ใช่ค่ะ อืม